โลกฟุตบอลว่ายังไงเมื่อรูปปั้นซาลาห์หน้าไม่ตรงปก ในโลกของฟุตบอลเหล่านักเตะที่มีฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์และเป็นฮีโร่ของชาตินั้นๆมักจะได้รับการสรรเสริญสดุดีในแง่ต่างๆมากมายหนึ่งในนั้นคือการสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติอันสูงสุดและรูปปั้นเหล่านั้นก็จะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลตลอดไป แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ศิลปินประติมากรที่ทำออกมาแล้วหน้าตาผิดเพี้ยนไปจากตัวจริงจนบางทีถึงขั้นเป็นที่ตลกขบขันยกตัวอย่างกรณีของคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์ดังทีมชาติโปรตุเกสของยูเวนตุสก็เคยมีรูปปั้นอันแรกที่เมืองเกิดอย่างมาเดราเมื่อปี 2014 ในแอคชั่นท่าทางดีใจหรือจะเป็นอันที่ 2 ที่สนามบินมาเดราเมื่อปี 2017 เป็นรูปปั้นเฉพาะส่วนศีรษะทั้งสองอันโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่ค่อยจะใกล้เคียงกับตัวจริงสักเท่าไหร่นัก รายถัดมาลุยส์ โซเลส สตาร์ทีมชาติอุรุกวัยรูปปั้นถูกตั้งที่เมืองซาโตบ้านเกิดเมื่อปี 2016 แต่ด้วยรูปลักษณ์ที่ตลกทำให้แฟนบอลมาถ่ายรูปล้อเลียนกันอย่างสนุกสนานชื่นมื่นเสียมากกว่า ขณะที่รายล่าสุดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฮีโร่ของทีมชาติอียิปต์ก็มีรูปปั้นเป็นของตัวเองแล้วที่เมืองชาร์มเอลชีคเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ทว่าผลออกมาก็อย่างที่เห็นในภาพกลายเป็นที่วิจารณ์การสนุกปากของแฟนบอลในโลกออนไลน์เลยทีเดียวบางก็บอกว่าตลกกว่าของคริสเตียโน โรนัลโดด้วยซ้ำไป โลกออนไลน์ระอุไปด้วยคำวิจารณ์ที่มองว่ารูปปั้นซาลาห์ไม่ตรงปกแต่กลับไปเหมือนคนอื่นๆมากกว่าบางก็บอกว่าเหมือนมาร์ฟเมอร์ชานตัวละครจากภาพยนตร์คอมเมดี้ชื่อดังเรื่อง Home Alone ท็อปเฟรนเดอร์สในเรื่อง The Simpsons และ Deadpool ในฉากหนังตัวอย่างภาคที่ 2 หรือแม้ว่าวงการกีฬาด้วยกันก็มีแฟนบอลที่บอกว่าเหมือนกว่าทั้งคาร์ลอส วันเดอร์รามาตำนานดาวเตะโคลอมเบีย มารุยานเฟลานี่กองกลางหัวฟูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โคลินเคปานิกควอเตอร์แบ็กชื่อดังแห่งวงการอเมริกันฟุตบอล NFL เป็นต้น ซึ่งยังมีอื่นๆอีกมากมายหลายตัวอย่างตามสุดแล้วแต่จินตนาการของแฟนบอลจะสรรหามาเล่นกันได้ เรื่องนี้เดือดร้อนไปถึงไมอาบาเดล่าศิลปินสาวผู้แกะสลักรูปปั้นที่โดนวิจารณ์อย่างหนัก อย่างไรก็ตามซาร่าเองก็ได้มีการโทรไปให้กำลังใจเธอเป็นการส่วนตัวแล้วด้วยโดยบอกว่าอย่าไปสนคำวิจารณ์ในแง่ลบแถมยังบอกด้วยว่าให้ทำรูปปั้นขึ้นมาใหม่อีกอันเพื่อที่จะได้เอามาไว้ในบ้านของเขาเองอีกด้วยท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ารูปปั้นของเหล่านักฟุตบอลชื่อดังที่ออกมานั้นจะเหมือนกับตัวจริงมากน้อยเพียงใดแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าความเหมือนนั้นคือเจตนาของศิลปินประติมากรที่ล้วนแล้วแต่ต้องการทำให้ฮีโร่ของพวกเขาด้วยหัวใจจริงๆส่วนการผิดเพี้ยนถ้าเรามองในแง่บวกก็จะกลายเป็นสีสันของโลกฟุตบอลได้เช่นเดียวกัน